สวัสดีครับ ต้อนรับสู่นักผจญเพลง Podcast นะครับ กับผมเออนุรักษ์ครับ อี พี นี้ผมชวนทุกคนไปร่วมผจญเส้นทางสายดนตรีที่มากกว่า หกสิบ ปีครับ ของอัจฉริยะทางดนตรี Paul McCartney ครับ ชายผู้เป็นกระดูกสันหลังแห่ง The Beatles ซึ่งจะพาย้อนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับ จนไปถึงวันที่ขึ้นเป็นศิลปินต้นแบบของวงการดนตรีทั่วโลก รวมไปถึงการเปิดปมขัดแย้งของสองเพื่อนรักอย่างจอห์นเลนนอนแล้วก็แมคคาร์ทนีย์ครับว่าสาเหตุที่ทำให้ The Beatles มาถึงจุดแตกหักนั้นเป็นเพราะใครไปหาคำตอบพร้อมกันครับว่าระหว่างอัจฉริยะทางด้านดนตรีอันดับต้นๆของโลกกับจอมเผด็จการแห่งวงสี่เต่าทองแมคคาร์ทนีย์เขาคือใครกันแน่ไปฟังพร้อมกันครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามนักผจญเพลงรีเพลย์จะรู้ว่าเราเนี่ยเคยได้นำเสนอเรื่องราวของ The Beatles ไปแล้วนะครับก็คือเป็นวงสี่เต่าทองที่ผมใช้คำว่าครองโลกในยุคยุคหนึ่งเลยทีเดียวครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีอีกเรื่องราวของหนึ่งในสมาชิกของสี่เต่าทองครับที่ต้องใช้คำว่าเป็นกระดูกสันหลังของ The Beatles เลยก็ว่าได้ครับแล้วยังเป็นบุรุษที่ได้รับการบันทึกใน Guinness Book ครับว่าเป็นนักแต่งเพลงที่โด่งดังและประสบความสำเร็จที่สุดในโลกนะครับวันนี้เราจะชวนทุกคนไปฟังเรื่องราวที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ของ Paul McCartney ครับกับสมาชิกหนึ่งใน The Beatles นั่นเองครับซึ่งแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยมีทั้งแฟนเพลง มีทั้ง ผมใช้ว่าแฟนคลับ มีทั้ง real fan ตัวยงและมีทั้งกูรู <laughs> นะฮะสมาชิกของเราครับท่านแรกครับวันนี้ครับพี่เจเจตมนครับ อันต่อมาครับอันนี้เห็นบอกว่ามีทุกอัลบั้มของ Paul McCartney เลยนะครับพี่บันสุวรรณโนชิน และท่านต่อมาครับพี่ฟอร์ดสมชัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับเคยมาเล่าเรื่องราวหลายต่อหลายครั้งให้เราฟังครับวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่านี่คือ real fan แล้วก็เป็นคนที่รู้ลึกกับเรื่องของ Paul McCartney ครับคุณหมอกองทุน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับผมอยากถามแต่ละท่านรู้จักชอบอะไรในตัวแมคคาร์ทนีย์มากน้อยขนาดไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดถึงพอลก็ต้องพูดถึง Beatles
ครับ
พูดถึง Beatles ก็ต้องมีพอลด้วย ในความเป็นพอลก็ พี่ก็ได้ได้ได้เขาเรียกได้ energy จากเขามา คือเขาเป็นคนบ้างาน แล้วก็เป็นคนมีไอเดียตลอดเวลา
อืม
คือนอนไปชอบฝันฝันอะไรก็เป็นเพลงตลอด
อะไรก็ทำเป็นเพลงหมด
อ่าฮะ
เออเราก็รู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้นกัน
อ่า
ฝันทีไรก็คิดจะคิดเป็นเรื่องเพลงไปไปหมดเลย
อ่า พี่ฟอร์ดล่ะสำหรับ Paul McCartney รู้จักมากน้อยขนาดไหนและชื่นชอบเขาจากอะไร
ก็คือได้ได้มีโอกาสแบบเข้าไปชมเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับเขาบ้างเป็นระยะระยะนะครับ แต่ก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก แล้วก็คือจริง ๆ แล้วตัวของ Paul McCartney เนี่ยก็เป็นตัวแทนของความสดใสของความที่มีพลังงานตลอดเวลา แล้วก็อย่างที่บอกว่าขนาดหลับยังเอาดนตรีไปฝันขึ้นมาแล้วแล้วเท่าที่ผมเคยได้ยินมาแม้แต่เพลง
อืม
Yesterday ครับเมโลดี้ก็คือมาจากความฝันเหมือนกัน ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเพลงลั่นโลกเป็นเพลงป๊อปที่ดีที่สุดในโลก
เออแต่ Yesterday เป็นเพลงที่ ดังมากนะ
ใช่ครับ คือถ้า search search YouTube แบบ
ใช่
search The Beatles เนี่ย ก็จะเว้นวรรคแล้วก็จะมี Yesterday ต่ออันอันดับแรกครับ
อ่า
ของเขานั่นก็แสดงว่าเขาเขาเขาเป็นอัจฉริยะจริงๆในเรื่องของดนตรีในเรื่องของเพลงมันมีวนอยู่ในหัวตลอดเขาเรียกหมกมุ่นนะครับเอาง่ายๆ
ครับ เออ เออ
ก็คือขนาดฝันยังไม่เว้นเลย
พี่เจล่ะครับกับ Paul McCartney
ผมเกิด หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ ก็อาจจะไม่ทันในยุคยุคต้นๆแล้วผมฟัง
ครับ
The Beatles ก็จะฟังเป็น playlist แล้วก็ shuffle ไป The Beatles แล้วก็จะรับรู้ เพราะมันเป็นเพลงที่ถูกเปิดอยู่ใน อยู่รอบตัวแล้วก็อยู่ในชีวิตเราตลอด แล้วก็แต่ผมไม่เคยรู้เลยว่าเพลงไหนจอห์นแต่งเพลงไหนพอแต่งเพลงไหนจอร์จแต่งผมไม่ไม่รู้
อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่ เมื่อได้มารู้ทีหลังนะครับ คือแบบเฮ้ยเพลงที่เราชอบอะคือแบบพอแต่ง
อ้าว
เป็นส่วนใหญ่อะเพลงหลาย ๆ เพลงที่ผมชอบใน The Beatles
แสดงว่าจริงๆแล้วในใน The Beatles ถ้าเอาแบบ นักแต่งเพลงของ The Beatles จริงๆจะเป็นพอลกับ จอห์น
จอด
ใช่ครับ
คือเขาจะใช้คำว่าเลนนอนแมคคาร์ทนีย์ทุกเพลงครับ
อ่าอ๋อเลนนอนแมคคาร์นี
จะไม่มีการแยกว่าคนไหนแต่งเราคนนอกจะไม่รู้ในตอนแรกนะครับ แต่หลักสังเกตง่ายๆคือเพลงไหนใครร้องคนนั้นก็แต่งส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เขาคือใครเขามาจากไหนก่อนที่เขาจะมาเป็น สมาชิกของ The Beatles
ก็เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เล่นกีตาร์อยู่คนเดียวในบ้าน บังเอิญบังเอิญมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของจอห์นเลนนอนด้วย
เอ
ว่างๆก็ชวนพอว่าเออมีวงเนี้ยดนตรีตรงเนี้ยน่าสนใจนะ ไปดูกันไหม ประมาณปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ พอก็ขี่จักรยานไปดู จอห์นกับวงคอร์ดิแมนเล่น ถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องคงเรียกว่างานวัดนะครับ
อ่าฮะ
อืมที่เซนต์ปีเตอร์เชิร์ชก็นั่นเป็นวันแรกที่
พ่อกับจอได้เจอกัน
พอได้รู้จักกับจอห์นครับ แล้วพอก็ไปแนะนำตัวว่าผมเป็นเพื่อนของไอแวนนะ ตอนนั้นมันช่วงพักครึ่ง แล้วก็มีเปียโนมีกีตาร์อยู่ในห้องพัก พอก็โชว์ให้ดูว่าเขาเล่นกีตาร์ได้นะ เพลง ยี่สิบห้า Rock จอห์นก็ประทับใจ แล้วคิดในใจว่า เออ ถ้าชวนคนนี้เข้าวงจะดีไหม แต่ว่าเขาก็คิดหนักครับ จอห์นว่ามันเก่งนะคนนี้ ถ้าเกิดชวนมาเข้าวงมันจะบดรัศมีเราหรือเปล่า
<laughs>
แต่ถ้าถ้ามาเนี่ยเขาต้องทำให้วงเราดีแน่
อ่าฮะ
เขาคิดอยู่หลายวันอยู่เหมือนกัน สุดท้ายเขาก็บอกเอาดีกว่าวะ
อ่า
เขาก็บอกเพื่อนอีกคนหนึ่งก็จะชื่อพีชชัตตันซึ่งเป็นเพื่อนของจอห์นอีกที ไปเชิญพอล ว่า เอ้ย จอห์นชวนนายเข้าวงนะ เอาไหม
เอเอ
พอลก็คงอยากเข้าอยู่แล้วครับ แต่เขาก็ตอบว่า เหรอ ขอคิดดูกันนะ
อ่าอ่าลีลา
<laughs> แต่สุดท้ายก็เข้าครับ
เขาสองคนที่ลีลากันเยอะเนาะจอห์นกับพอลเนอะ
ครับ ไม่พอบอกว่าเขาไม่ได้ลีลาหรอก แต่เขาต้องคิดว่า เอ๊ะ มันจะเสียการเรียนหรือเปล่าเนี่ยอืม
อืม
แต่ตอนหลังก็บอกเอาก็เอา ก็เลยเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของ The Beatles
ใช่ใช่
อ่า
ถ้าวันนั้นสองคนนี้ไม่ได้เจอกันก็เราคงไม่นั่งตรงนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำงานคู่กันมาโดยตลอด
ก็เริ่มเล่นดนตรีด้วยกัน แล้วก็เริ่มแต่งเพลงด้วยกัน ทีละนิดทีเล็กทีละน้อย
อ่าฮะใน
ครับผม
The Beatles ถ้าเกิดเอาในมุมทั่วโลกอะครับผมอยากรู้ว่า ในสมาชิกสี่คนระหว่างจอกับพอเนี่ยถ้าเอาแบบ
ความโดดเด่น
ความโดดเด่น
เออ
ความป๊อปความ แฟนคลับเยอะอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องเป็นใครครับพี่บัน
ถ้ามีเสน่ห์น่าจะเป็นจอห์นเลนนอนนะครับ
จอห์นเลนนอน
เขามีท่าทางที่แบบกวนๆในยุคแรกๆนะ
จะมีความร็อกกว่า
อ่าอาจจะมีความร็อกอยู่อ่าอ่าคือน่าจะเป็นจอห์น
ใช่แล้วแบบว่า น่า น่าจะเป็นจอห์น
อ่าฮะถ้าเกิดเราแยกแยกสี่เต่าทองออกมาเป็นอ่าริงโกสตาร์เป็นจอห์นเลนนอนเป็นกับพอเนี่ยสำหรับในความเป็น The Beatles หรือตัวตนของเขาเนี่ยเขาโดดเด่นมีความสำคัญหรือเขาเก่งอะไรยังไงบ้าง
ส่วนตัวผม Paul McCartney เป็นบิทเทิลที่ผมชอบที่สุดอยู่แล้วตั้งแต่แรก
เริ่มแรกเนี่ยถูกใจพอบทเพลงของพอเนี่ยพี่ถึงไปซื้อซีดีอัลบั้มเดี่ยวของพอมาหมดเลย
ครับ แล้วแล้วถ้าเกิดในในความเป็นนักแต่งเพลงของพอครับพี่บันครับคุณหมอครับลายมือเขาแตกต่างจากจอห์นยังไง
อ่าพอจะเป็นคนที่มี sense ป๊อปเยอะ
อ่า
คือเหมือนรู้เลยว่าเขียนอย่างเงี้ยให้มันฮิต เขียนยังไงให้มันติดปากแต่จอห์นเลนนอนเป็นคนที่มีอีโก้มีความแปลกแยกฉันอยากจะทำอะไรที่มันหลุดโลกบ้าๆบอๆ
ครับ ครับ
ก็จะแฝงในนั้นคือเหมือนทำตามใจตัวเองแต่ว่าพอเนี่ยเขาคิดถึง commercial เป็นสำคัญ เขาก็จะคิดว่าเพลงนี้คนชอบแน่
เออ ครับ
เขียนทำนองที่มันสละสลวยใช้คำซ้ำๆอะไรเงี้ย
อืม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 คุณหมอมีมุมมองอื่นไหมฮะ
ถ้าถามจอห์นเลนนอนเขาชอบพูดว่าเขาชอบเขียนเพลงถึงตัวเองมากกว่าเรื่องราวของเขาเอง แต่ Paul McCartney เนี่ยบางทีก็ไปแต่งเรื่องเป็นคล้ายๆนิยายหรือ
ครับ
fiction ขึ้นมา เช่น Maxwell Silver Hammer
ครับ
Ob-La-Di Ob-La-Da เป็นเรื่องของ Desmond and Molly
อ่าฮะ
อ่าไม่ได้ส่วนตัว แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็มีทั้งสองฝ่ายนะครับ จอห์นก็เคยแต่งเพลงที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง ก็มีอย่าง Being for the Benefit of Mister Kite ใน Sergeant Pepper ก็เอาอ่าโปสเตอร์ของ circus ยุคโบราณมาแต่งเป็นเพลงดื้อๆเลยก็มี
เอ อ
A Day in the Life ก็อ้างอิงถึงเรื่องต่างๆในสังคมเยอะแยะ เอาเข้าจริงสองคนนี้แต่งเพลงก็มีส่วนคล้ายกันมากครับ ถ้าวัดกันจริงๆนะภาษาของจอห์นอาจจะมีความคมมากกว่า เพราะเป็นมีความเป็นกวี
อืม
กวี
แล้วก็ความเป็นนักอ่านของเขาเนี่ยจะคมมากกว่า แต่พอก็ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่า เมื่อเทียบกับจอห์นเลนนอนที่น่าจะเป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยก็อาจจะด้อยกว่านิดนึง
อืม
ส่วนเมโลดี้ถ้าเป็นยุคบิทเทิลเนี่ยผมว่าก็ใกล้เคียงกันมากนะครับพอจอห์นก็ไม่ใช่ว่าด้อยนะครับเมโลดี้
ใกล้เคียง
ครับ
เพราะแต่งทำนองเพราะทั้งนั้นแหละครับ
อ่
ครับ
เหมือนเมโลดี้ของพอลจะมีความเป็น
า
classical
ครับ
มากกว่าครับกับการเคลื่อนไหวของเมโลดี้
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
จะอ่ามากกว่าจอห์นนะครับ
ตรงนี้นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขามีโปรดิวเซอร์ด้วยใช่ไหมครับ
จอร์จมาร์ติน
ใช่ครับจอห์นมาร์ตินเท่าที่เคยทราบมาเขาก็เป็นไม่ใช่คนร็อกเลยเป็นคนคลาสสิก
แล้วแต่แต่ว่าอย่าง Yesterday เนี่ยอันเนี้ยรู้สึกเป็นเพลงที่เป็นเพลงเจ้าปัญหาเพลงหนึ่งถูกไหมผมเข้าใจถูกต้องไหม
ก็เลนนอน ช่วงแรกก็เป็นเลนนอนแมคคาร์ทนีย์เหมือนกันแต่ช่วงหลังพอพยายามต่อสู้ให้เปลี่ยนเป็นแมคคาร์ทนีย์เลนนอน
โอ้โห
เพราะเขาคิดว่าจริง
อ๋อ <laughs> หมายถึงชื่อฉันต้องอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่
ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้จอห์นไม่ได้แต่งเลยพอคนเดียว
เอออันเนี้ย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 
มันจะมีหลายแบบครับบางเพลงบางเพลงก็ห้าสิบห้าสิบบางเพลงก็
เรื่องเนี้ยอยากรู้
หนักที่จอห์นบางเพลงก็หนักที่พอ
ครับ
บางเพลงก็ต่างคนต่างแต่งเลยบางเพลงก็อาจจะมีคอมเมนต์นิดหน่อย
พิสูจน์ได้เลยว่าเขารักกันมาก เพราะว่าน้อยคนนะครับที่วงระดับโลกเนี่ยให้เป็นชื่อแต่งเพลงคู่
คู่กันขนาดนี้
คู่กัน
โอ้โหมันเรียกว่ามันแบ่งผลประโยชน์ยาก
บ้านเราก็มีเยอะครับพี่บันครับครับ
ครับ
แล้วก็ทะเลาะกันเต็มกฎหมายลิขสิทธิ์กันเต็มไปหมด
ถ้าล้อแยกไม่ออกด้วย
แยกไม่ออก
บางคนเซ็นไว้เอง
แยกไม่ออกแยกไม่ออกแต่คือหมายถึงว่าผมก็เลยจะบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าเพลง Yesterday เนี่ยมันเป็นเพลงที่ฮิตมากผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟัง The Beatles ต้องรู้จักอยู่แล้วล่ะ
ครับครับ
แล้วก็ใน YouTube อะครับมันเป็นเพลงที่มีคน cover มากที่สุดในโลก
โอ้โห
นะครับจริงๆเพลงนี้เขาว่ากันว่าพอเป็นคนแต่งคนเดียวแต่เครดิตมันยังคงมีจอห์นเลนนอนอยู่ในนั้นแล้วจริงๆมันพอใช่ไหมครับ
จริงๆก็ต้องนับว่าพอร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแมคคาร์ทนีย์คนเดียวเลยแหละแต่เขาเขาตกลงกันไว้แล้วตั้งแต่แรกว่าไม่ว่าใครแต่งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงต้องเป็นเลนนอนแมคคาร์ทนีย์หมด
อ๋อเป็นมันเป็นข้อตกลง
คล้ายๆเป็นเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์เนมของ
ของของของเพลงของ Beatles
ของของบิทเทิลไปแล้วใช่ใช่
อ๋อ
แต่เกร็ดนิดนึงคือตอนแรกสุดเลยแรกสุดเลยเนี่ยเป็นแมคคาร์ทนีย์เลนนอนนะครับแรกสุดเลย แล้วจอห์นไปล็อบบี้กับไบรอันเอฟสไตน์ยังไงไม่รู้สุดท้ายกลายเป็นเลนนอนแมคคาร์ทนีย์
อ่า
ก็เลยเลนนอนแมคคาร์ทนีย์ยาวเลย
มันมีผลเหรอครับ
แต่จริงๆแล้วถูกนะนะครับ
ผมผมผมไม่รู้ในฐานะศิลปินนักดนตรีอ่ะสมมติพี่เจพี่เจพี่เจแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่ง
ฮะ
กับเจ้าแดงพี่เจจะซีเรียสไหมว่าต้องเป็นเจแดงห้ามเป็นแดงเจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ก่อนหลังนะครับ
เออ
คิดว่าไม่ซีเรียสครับแต่ถ้าเกิดในลิขสิทธิ์ครับในแง่ลิขสิทธิ์แต่ว่ามีบริษัทที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยคือถ้าแต่งด้วยกันคนไหนจะขึ้นต้นก่อนผมว่าไม่น่ามีผลนะครับ
ครับ แต่แต่ว่าเพลงเนี้ยอ่ะโอเคแสดงว่าพอแต่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแต่ด้วยด้วยด้วยแบรนด์เนมหรือว่านามปากกา
ครับ
ของ The Beatles เขาจะใช้เป็น Lennon McCartney อยู่แล้ว
นอกจากแต่งเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังเล่นคนเดียวด้วยฮะบีเทิลไม่มีใครเล่นเลยเพลงนี้มีพอเล่นกีตาร์โปร่งแล้วก็มีเครื่องสายสี่ชิ้น
อ๋อ ฮะ
อืม
บีเทิลก็เหนือนั่งดูเฉย
อ๋อเหรอครับ
ครับนั่งดูเฉย
เป็นเป็นช่วงเพื่อนๆไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
<laughs> แต่แต่พี่ฟอร์ดเขาบอกว่าอย่าง Yesterday เองก็เป็นเพลงที่มาจากฝันด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
เออผมอยากย้อนกลับไปตอนที่ The Beatles เริ่มเดินทางหรือเริ่มประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับพอเขาเขาทำหน้าที่หลักๆอะไรอยู่ใน The Beatles แล้วเขาสำคัญขนาดไหนกับกับการเป็นสมาชิกของ The Beatles ครับพี่บัตร
ก็น่าจะเป็นตัวตัวนำเลยนะครับหมายถึงว่าเป็นสันหลังที่บอกกับจอห์นเลนนอนเนี่ยเขาจะน่าจะเป็นคนที่เจ้าไอเดีย ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยควรทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมักจะมาจากไอเดียของพอล
เออ Paul McCartney ก็ได้ฉายาว่าเป็นจอมเผด็จการคนหนึ่ง
อืม
มันยังไงฮะ
จริงๆมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ
เออ
ที่ว่ามันน่าน่าจะแล้วแต่สถานการณ์อย่างบางบางอย่างเพลงเขาแต่งอ่ะจอร์จแฮริสันมาจุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งนี่เขาบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องการกีตาร์
เออ ครับ
อย่างนี้จะเรียกว่าเผด็จการก็ไม่น่าได้ เพราะมันเหมือนเจ้าของเพลงอ่ะเขาต้องการไม่มีท่อนนี้อะไรอย่างเงี้
เออ
คือพอก็จะเป็นคนที่ถ้าเขา
ยมันก็
set goal ไปแล้วเขาต้องไปให้ถึงจุดนั้นนะครับ อย่างเพลงที่ว่านี้น่าจะเป็นเพลง Hey Jude ที่ตอนมาซ้อมกันแล้วจอร์จแฮริสันก็พยายามแทรกกีตาร์อยู่เรื่อยๆ
ครับ
แต่พอเขาไม่ต้องการแบบนั้น เขาก็บอกว่าบางทีเขาก็หนักใจนะที่ต้องพูดจาอะไรให้เพื่อนหรือว่าแต่ว่าเขาต้องปกป้องเพลงของเขา
เออเออเออ อ่าอ่าเพราะ
ครับ
คือมันน่า
ว่าเป็นสิ่งที่เขาคิดมาแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
ใช่
น่าน่าจะเป็นความเนียบเขามากกว่า
อ่าคำนี้
ผมว่าคือ
คำนั้นเลยครับ
เออ
คือเขามีความเนียบอยู่ในหัวแล้วว่า
คำนั้นเลยครับ ครับ
ความกลมกล่อมเวลามันอยู่แบบเนี้ยมันดีถ้าเอาอะไรมาแทรกมันเสียรสชาติอะไรอย่างเงี้ยมันน่า
ครับครับ
เออเออเออ
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ซึ่งส่วนมากพอจะคิดถูกด้วย ถ้าเรามาคิดว่าถ้าเกิด Hey Jude มีกีตาร์เยอะแยะหมดมันจะเพราะไหม
ตุ้งเด้งตุ้งเด้งเสร็จเลยนะใช่
ใช่เพราะมันที่คุณหมอเล่า
เออ
เออ
เฮ้ยจูเตวเตว
แต้วแล้ว เอองั้น
<laughs> อะไรเงี้ยมัน อะไร เงี้ยมันก็เป็น
Don't make it back down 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 โอ้
เตวเตว
อ่ามันก็จะดูรกไป
เดี๋ยวเราไป
มันดูรกไป แล้วในคำว่าจอมเผด็จการมีมุมอื่นไหมครับคุณหมอ
มันเป็นว่าไม่มีใครทำมากกว่าครับ อย่างเช่นตอนเรนเอฟสไตล์ตายไปตอนปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ย ผู้จัดการวงนะครับ ทุกคนก็เคว้งคว้างว่าไม่มีใครทำอะไรเป็นเลย
เออเออ
พอแมคคาร์ทนีย์ก็ step ขึ้นมากึ่งๆจะเป็นผู้จัดการวง ก็ไปทำถ่ายหนัง Magical Mystery Tour ซึ่งออกมาเละเทะพอสมควร เพราะว่าไม่มีสคริปต์เลย มาถึงก็ออกรถไปถ่าย นึกอะไรได้ก็เร่งไป ก็จะมองว่าเผด็จการในจุดนั้นก็อาจจะมองได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วคือเขาทำในหน้าที่ที่เขาต้องทำอะครับ
เออ
เพราะจริงๆโยงมาถึงปัจจุบันเนี่ยพอก็มีส่วนผลักดันที่เอาเสียงจอห์นเลนนอนมาทำ Now and Then ด้วยนะ
อ่าที่เป็นซิงเกิลล่าสุดใช่ไหมครับ
เรียกว่าจะ เมื่อเรียกว่า
อืม
พอเนี่ยเป็นคนที่คอย คอยเรียกว่าผลักดันวงตลอด
วางอยู่ตรงนั้นครับ วางอยู่ตรงนั้นอ่า
อ่าดาวเดโอ้ยอ่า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 
แต่นี่ปีสองศูนย์นี่เองใช่ไหมครับ
ปี
น่าจะปีสองศูนย์สองศูนย์
ปีปีที่แล้วครับเพิ่งออกปีที่แล้ว
สองสี่ครับ
สองปีเอง
สองเออเมื่อปีสองปีที่แล้วเอง
คือเป็น demo นะเดนเป็น demo ที่จอห์นอัดเล่นไว้ตอนก่อนเขาเสียชีวิตประมาณสักสามปี แต่ว่าคุณภาพเสียงมันแย่มาก เพราะเขาใช้เครื่องเล่นเทปแบบเก่าๆ แล้วก็เล่นเปียโนไมค์ตัวเดียวเงี้ย เสียงมันแยกไม่ออกเลยครับ
เออ
เพลงนี้ก็เลยค้างอยู่หลายปี เขาบิทเทิลอยากเอามาทำแต่ก็ทำไม่ได้ว่าเสียงมันตีกันมั่วหมด
ครับ
จนกระทั่งปีสองปีนี้นะครับ ระบบ เอ ไอ ทำให้สามารถ แยกเสียงพวกนี้มาได้
แยก
เออฮะ
ก็เลยต้องมาทำจนเรียบร้อย แล้วก็ออกมา เนียบจนเหมือนจอห์นมันร้องใหม่จริงๆ
ซึ่งแสดงว่าจริงๆจอห์นกับพอลเนี่ยเอาจริงๆเขาก็รักกัน
รักกัน
เขาคงต้องรักกันนะครับ
แต่ตอนเขาด่ากันเขารุนแรงมาก
เออมัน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 ทำไมถึงมีแบบเหมือนเขาเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ทั้งรักทั้งเกลียด
เอออะไรอย่างนั้นน่ะมันเพราะอะไรครับคุณหมอคุณหมอเล่า insight ให้ฟังหน่อยเหมือนคุณหมอไปอยู่นะ <laughs> คุณหมอเป็นสมาชิกคนที่ห้าของเออ
<laughs> อยากรู้ด้วยอยากรู้ด้วย
มันก็เริ่มมีระหองระแหงแต่ตอนก่อนแตกวงนั่นแหละครับ แต่ว่าไอ้ที่ทะเลาะกันหนักๆก็ตอนน่าจะเป็นพอเริ่มก่อนตอนหลังจากแตกวงแล้วพอไปแต่งเพลง Too Many People ซึ่งเนื้อหาก็ทำนองว่าคนมันเยอะแยะแล้วก็มีแต่ปัญหา จอห์นก็ไปคิดว่าว่าบอกว่า
เออ
แซะเปล่าแซะเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแต่งเพลงโต้ตอบในอัลบั้ม Imagine ชื่อเพลง How Do You You Sleep ซึ่งก็มีเนื้อเพลงตรงนึงก็บอกว่า The only thing you done was yesterday
เอออ่า
โอ้โห
ซึ่งประโยคนี้ก็แบบว่าด้วยความเป็นจอห์นเลนนอนก็ยังมีแบบสองความหมายนะครับ
โอ้โห
ก็คือ สิ่งเดียวที่คุณทำได้เรื่องก็คือ yesterday ตอนนี้ไม่ได้เรื่องแล้ว
เออ
หรืออีกความหมายหนึ่งคือสิ่งเดียวที่คุณทำก็คืออดีตปัจจุบันไม่ได้เรื่องแล้ว
ก็แรงทั้งสองความหมายอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่
ก็แรงทั้งสองความหมายอยู่ดี
แต่ยังดีอย่างครับยังยังดีอย่างหนึ่งว่าจบดีครับคู่นี้คือก่อนจอห์นจะตายไม่กี่ปีนะเขาคุยกันแล้วเขาดีกันแล้ว
อ่าฮะ
ซึ่งพอก็บอกว่าผมดีใจมากเลยที่คืนดีกับจอห์นแล้วไม่งั้นถ้าจอห์นตายไปโดยที่ยังเกลียดขี้หน้ามันอยู่ที่ผมคงไม่มีความสุขตลอดชีวิต
คนที่ฟัง The Beatles อยู่แล้วหรือว่าใครที่เคยรู้เรื่องราวของ The Beatles อยู่แล้วก็ก็ก็น่าจะรู้เรื่องราวของของพอกับจอห์นมากพอสมควรแต่ว่าฟังจากที่คุณหมอเล่าว่าเออพอเป็นประมาณแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะกับจอก็เป็นประมาณแบบนี้นะกับพี่บันอะไรเงี้ยไล่ตอนเขาแตกวงนี้มันเกิดอะไรอีกครั้งได้ไหมระหว่างพอกับจอห์นนะ insight เข้ามาอีกหน่อยได้ไหมว่า มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคู่นี้จนทำให้มันเกิดการแยกวง
มันมีหลายปัจจัยมากเลยครับจริงๆก็ตั้งแต่ความเครียดจากการเล่นคอนเสิร์ตตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกหกแล้ว จริงๆบิทเทิลทุกคนเคยลาออกจากวงหมดแล้วนะครับคนละทีสองที
อืม
จอร์จน่าจะเป็นคนแรกเลยตอนปีหนึ่งเก้าหกหกพอเล่นคอนเสิร์ตสุดท้ายก็ขึ้นเครื่องบินมาเขาบอกทุกคนเลยแบบเฮ้ยพอละ ผมไม่เป็นบิทเทิลอีกแล้วจบแต่ก็ทุกแต่ทุกคนก็ห้ามไว้บอกเออไม่เป็นไรไม่ชอบการแสดงเราเลิกการแสดงแล้วต่อไปเรา
เออ
เล่นในห้องอัดอย่างเดียว
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องแสดงแล้วจอร์จก็โอเคอยู่ต่อคนที่สองน่าจะเป็น ริงโก้เนาะ
ริงโก้ครับ
ยุค White Album
ครับ
อันนั้นก็เครียดจัดเพราะทุกคนต่างคนต่างเล่น แยกสตูดิโอกันเลยเพลงใครเพลงมัน
ริงโก้ก็หนีไปเที่ยวเลย
ริงโก้บอกไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไม่ไหวเครียด
คือแยกอัด
หนีไปเที่ยว
เป็นลายๆแล้วอะครับไม่ไม่ได้อัดพร้อมกันแล้ว
อ่า ก็มีทั้งอัดพร้อมและไม่พร้อมครับแต่ว่ามันเหมือนกับว่าใครเป็นเจ้าของเพลงคนนั้นก็
เออ
ก็คนนั้นคนนั้นเริ่ม
คือว่าอัลบั้มนี่คล้ายๆเป็นงานเดี่ยวของแต่ละคนจับมารวมกัน
มารวม
อ๋
ครับ
กัน
แต่ดันออกดันออกมาดีอีก
อ อ่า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 แสดงว่าเขาเขาก็ระหองระแหงกันตั้งแต่ตอนนั้น
ครับครับแต่สุดท้ายนี่มันก็น่าจบที่จอห์นแหละครับเพราะจอห์นเป็นเจ้าของวงคนเดินออกก็คงไม่เท่าไหร่จอห์นถ้าว่าจะว่าเกี่ยวกับโยโกะไหมก็อาจจะมีส่วนบางส่วนเพราะว่าโยโกะเนี่ยเป็นคนที่ทำให้จอห์นมีความนี่ผมคิดเองนะมีความมั่นใจว่าเขาสามารถอยู่ได้โดยไม่มีบิทเทิลเขางานไปงานโซโล่ได้
อ๋อ
จริงๆน่าจะเกี่ยวกับการอิ่มตัวของวงมากกว่า
โอ้ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
คือมันโด่งดังสุดๆแล้วอะฮะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการความเครียดแล้วก็เรื่องของโยโกะเข้ามา ผสมนิดๆหน่อยๆมันก็เลยเหมือนระเบิดเร็ว
ทุกอย่างมันเป็นเป็นตัวแปรทีละนิดทีละนิดครับ
เออเออแต่โยโกะก็ก็มีส่วน
ก็มีส่วนแน่นอนครับมีส่วนแน่นอนแต่จะไปโทษว่าโยโกะทำให้เส้นแตกมันก็เกินไปหน่อย
ใช่อันนั้นจะตั้งหัวข้อบีบบังคับไปหน่อย
ตอนที่วงแตก Paul McCartney เขาเดินต่อยังไงประกาศยังไงรู้สึกยังไงครับตัว Paul McCartney
เขาเป็นคนสุดท้ายที่ประกาศว่าว่าเขาจะไม่ทำงานกับวงอยู่แล้วตอนออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกจริงๆพอเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ดูดีไปหมดทำทำให้ดีได้หมดแต่ว่าช่วงที่เขาแย่เนี่ยก็คือ มีอยู่ประมาณสามช่วงครับก็คือช่วงที่บิทเทิลจะแตกวงเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าโรคซึมเศร้ารับประทานเลยนอนไม่ทำมาหากินเลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับ จนลินดาภรรยาตอนนั้นต้องพยายามกระตุ้นให้กลับมาทำงาน
ในช่วงที่วงประกาศแยก
ซึมเศร้าอย่างหนักเลยครับ
เออเออเออ
แล้วก็ช่วงที่จิตใจพอแย่ๆก็มีสองช่วงคือช่วงที่ถูกจับที่ญี่ปุ่นตอนปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ข้อหามียาเสพติดครอบครอง
ครับ
ไปติดคุกญี่ปุ่นอยู่สิบวัน ตอนนั้นก็เครียดจัดเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องติดกี่วันเพราะญี่ปุ่นเข้าจริงนะอาจจะต้องติดถึงเจ็ดปีก็ได้ แล้วก็ช่วงสุดท้ายที่ที่จำได้ที่พอย่ำแย่คือช่วงที่ที่จอห์นตาย
เออช่วงนั้นเป็นยังไงอะคุณหมอ
อืม ช็อกไปเลยครับช็อกไปเลย ไม่ไม่เล่นคอนเสิร์ตอีกสิบปีครับ ไม่ออกเลยครับครับ
อ๋อเหรอ หายไปสิบปีเลยเหรอครับ
อาจจะกลัวอาจจะกลัวถูกยิงด้วย
เหรอกลัว
ตัวเองด้วย
ใช่ใช่ใช่นะครับครับไม่ไม่เล่นไม่เล่นคอนเสิร์ตไม่เล่นคอนเสิร์ต
อ๋อไม่เล่นคอนเสิร์ต
จะไม่มีการทัวร์เลย ประมาณเก้าปีครับ
เออ
ปีหนึ่งเก้าแปดเก้ามาเริ่มใหม่
งานเดี่ยวของความเป็น Paul McCartney หลังจากจบจากยุค The Beatles มีความแตกต่างจากตอนอยู่ The Beatles ไหมครับ
น่าจะแตกต่างครับ ความความเป็นป๊อปมากขึ้น น่าจะน่าจะรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็มันมีความหลากหลายอ่ะ
อืม
น่าจะน่าจะเรียกว่าอย่างไงดีวะ
อ่าฮะ
รู้สึกไหมครับว่าขาดความคมคายของจอห์นเลนนอนไปในการอืม
อ่าใช่
อ่า
จริงๆเพราะว่าจอห์นเลนนอนเป็นส่วนเติมเต็มจริงๆ แล้วก็
เออ
Beatles สี่คนเนี่ย
เออ
เขาเหมือนเขาต่างกันโดโดยสิ้นเชิง
ครับ
แล้วพอ
เออ
อือฮึ
รวมกันเนี่ยมันเหมือนมัน perfect มาก
แต่ตอนที่พอมาทำโซโล่อัลบั้มมันก็มันก็ดี
ดี โดยเฉพาะอย่างชุด Band on the Run อย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยก็ดีมาก
ครับ
น่าจะเป็น masterpiece นะครับ Band on the Run
ครับ
อ่าชุด
อ่าฮะ มันก็ดีมากๆแต่มันก็ขาด
ใช่ใช่
กลิ่นอายบางอย่าง
ใช่ครับ
ของ The Beatles ไป
ได้ครับ
พี่ฟอร์ดเคยฟังอัลบั้มเต็มของพอตอนอัลบั้มเดี่ยวไหม
พอมา อ๋อไม่เคยฟังเต็มเลยครับแต่ว่าก็ได้ได้สัมผัสบางเพลงบางบ้างอย่าง
เออ
No More Lonely Night หรืออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่ง มันมันก็มันก็
ต่างไหมเออผมอยากรู้ในมุมนักนักดนตรีเออ
เอาง่ายๆเลยไม่ได้นึกถึงว่าเป็น Beatles เลยไม่ไม่ไม่มีคำว่า
อ๋อเหรอ
Beatles นะครับ
มันคนละสีอย่างเงี้ยเหรอ
มันคนละสีกันครับเพราะว่ามันมันอาจจะเป็นว่าแบบอย่าง
มันไปตามยุคสมัยเนาะ
ใช่มันยุคนั้นมันเป็นอะไรนะแปดสิบ
ใช่ครับ
ยุคแปดสิบนี่เพลงมันก็จะมีแบบความเป็นป๊อปความเป็นต่อให้ร็อกมันก็จะไม่ได้หนักมาก
อืม
อ่ามีมีกลิ่นดิสโก้เข้ามามีอิทธิพลนู่นนี่นั่นอ่า
อ่าอ่าใช่ใช่ซาวเซลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วซึ่งก็เหมือนกับว่าพอมารู้ว่าเป็นของพอเฮ้ยนี่พอปรับตัวแบบนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยคือเขาเขาผ่านสมัยมาเขาอะไรมาจาก Beatles ที่แบบว่า sound ดิบๆมีความกบฏหน่อยๆมีอะไรหน่อยๆอยู่ในนั้นเนี่ยพอมาเป็นป๊อปหวานร้อยเปอร์เซ็นต์มีอะไรก็สวยแนวทางของเมโลดี้แนวทางของคอร์ดอะไรพวกนี้มันก็แบบไปได้ไปไปอยู่กับสมัยได้เฉยแล้วแล้วก็แล้วก็ทิ่มพอที่จะดังเป็นเป็น
ใช่ครับ
เออ
เพลงระดับโลกได้เหมือนกันนะครับแบบ
อ่า
ผมว่าพอในตอน The Beatles น่าจะเป็นช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดครับใน
เปล่งสุดละ
ในในในวัยในวัยด้วยครับในช่วงอายุ
อ่าฮะ
คนจะมีช่วงหนึ่งที่แบบการเขียนเพลงมันจะมี passion มันจะมีพลังที่มหาศาลนะครับ
เออ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าพอตอนที่พอเขามาเป็น solo artist อย่างเงี้ยครับหมายถึงความสำเร็จถ้าเทียบ กันกับตอน The Beatles มัน diff กันขนาดไหนครับ มันต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
เทียบไม่ได้ครับ ต่างกัน
หมายถึงว่าแฟนเพลงของ The Beatles ตามเขาไหมครับ
โอ้ตามแน่แน่ฮะอันนี้ตามแน่
แน่นอนครับตามอยู่ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกเทียบไม่ได้เลยฮะกับ
อ่า
The Beatles
ทำไมอ่ะพี่บัน
ถ้าเทียบ Beatles เป็นสิบพอก็แค่น่าอยู่ที่สองหรือสาม
คือคำว่า Beatles มาเนี่ยมันไม่มีแล้วไงครับ
อ่าฮะ
ไอการที่ว่าคลั่งไคล้ทั่วโลกไปนั่งแบบเขาเรียกนั่งเฝ้ากัน เจ็ดแปด ชั่วโมง หรือว่าแบบไปไหนแล้วกรี๊ดกันสนามบินแตกเลยมันมันไม่น่าใช่แบบนั้น
แล้ว แล้วพอก็ไม่มีเพลงไหนที่จะสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับความยิ่งใหญ่ของ Beatles ได้แม้แต่เพลงเดียว
เอ๊ะ
แต่ถ้าเทียบกับจอห์นเนี่ยจอห์นยังมีเพลงหนึ่งที่ยิ่งใหญ่เทียบ Beatles ได้แต่เผื่อจะใหญ่กว่าก็คือ Imagine
Imagine
อ๋อ
นะ ตอนนี้พอก็แพ้ไปอีกยกหนึ่ง
อ่าอ่าเห็นไหมในขณะที่คุณหมอกำลังเล่าว่าพอกับจอห์นสนิทกันอะแต่เราจะเปรียบเทียบคู่กันป้งปังป้งปังกันมาเป็นยกๆเหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
แต่คืออย่างจอห์นเลนนอนเนี่ยก็คือจะมี Imagine ที่เป็นผมเชื่อว่าเป็น timeless song
มันจะกลายเป็นเพลงชาติของโลกไปแล้วตอนนี้
อ่าอ่าแต่พออัลบั้มเดี่ยว
อืม
ไม่มีขนาดนั้น
ไม่มีเขาถ้าเป็นของพอก็คือ Yesterday แล้วสองเพลงนี้ก็บ่งบอกนิสัยใจคอของสองคนได้เลย Imagine คือจอห์นเป็นคนที่ชอบพูดเรื่องการเมือง
ครับ
ชอบประท้วง
อืม อืม
แก้ผ้าหรืออะไรทำอะไรที่แบบว่ามันสุดๆเนี่ย Imagine แทนจอห์นได้ดีมาก
ครับ
แล้วก็ Yesterday คือมีความนุ่มนวลละมุนละไมป๊อป synth pop นี่คือพอล
ซึ่งอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าแต่ละคนบุคลิกเป็นยังไง ถูกไหมฮะ
แต่พอน่าจะชนะเพราะ สามพัน เวอร์ชัน
เรารู้ว่า Yesterday เนี่ยคนมา cover เยอะ แต่ในฐานะนักดนตรีเนี่ย <coughs> ในความเป็นเพลง Yesterday มันมีอะไรที่ถึงจะน่าเอามาเล่นใหม่
แค่เมโลดี้กับคอร์ดก็กินขาดแล้วสำหรับตัวผมนะมันมันมีความสวยแล้วมันมีความเป็นคลาสสิก
มีคลาสสิกมันมีคลาสสิกอยู่
เออมันมีความเป็นคลาสสิกเครื่องเสียงมันจะมีอะไรที่มันสวยๆ แต่ว่า Imagine มันก็จะเล่าแบบว่าเหมือน strum กีตาร์แล้วก็แล้วก็เล่ามาตรงๆ เล่าแบบเออมันมันจะเมโลดี้มันจะไม่ได้
อืม
สู้ไม่ได้อ่าอ่าแต่
ไม่ได้แบบอ่าถ้าตัวเมโลดี้นะ
ครับ
ครับผมประมาณนั้น
แต่น่าจะเนื้อหา
อ่า
Imagine น่าจะเป็นเรื่องเนื้อหามากกว่า
อ่าใช่ใช่
อ่า
ที่เข้มข้นกว่าครับ
เออ
เพราะฉะนั้นมันเลยกินกันไม่ลงไงสองเพลงเนี้ยผมว่า
อ่า พี่เจล่ะพี่เจ มุมพี่เจ อ่ะสองเพลงนี้ อ่ะเราเราเราต้องมีการเปรียบเทียบกันแล้วล่ะ
คือ
คุณหมอถามได้ดีมากเลยอ่ะ
คือ
โอ้จริง
คือ Imagine
ทำไม Yesterday คนถึงเอามา cover เยอะขนาดนั้น
คือ Yesterday ผมว่าคนที่ฟังเพลง ฟังเพลงนี้ครั้งแรกน่าจะแบบโดนพลังของเมโลดี้กระแทกคือ
โดนดูด
เหมือนกับพอเราขึ้นมาด้วยคอร์ด F นะครับ แล้วคอร์ดที่สองอ่ะเหมือนเปลี่ยนคีย์เลยครับ ก็ไป E minor แต่ว่ามี sus โฟร์
เออ
อะไรมาด้วย คือแบบคนก็น่าจะรู้สึกว่ามันเกิดประสบการณ์ที่แบบ
ใหม่ๆเออ
ผมว่าน่าจะขนลุกกันทุกคนนะครับคนที่ฟังเพลงนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เมโลดี้ไม่ซับไม่
อ่าฮะ
คือคิดได้ไง
ได้ซับซ้อนเลย
แล้ว
ไม่รู้เนาะ
เป็นคอร์ดตกใจครับ
มันเป็นเพลงที่เอาไปเล่นเอาไปเล่นแบบไหนก็ดูดีไปหมดนะครับ
คิดได้ไงไม่รู้เนาะ
อย่างเช่น อ่ามาวินเกย์มันร้องแบบ soul ก็ดูดีแล้วก็พอชอบมากด้วยเวอร์ชันนี้
Boyz ทู Men
อ่า
เวอร์ชันเป็น a cappella ก็เพราะมาก
ใช่ครับสุด
อ่า
เหมือนไปได้ทุกแนวฮะ
อืม
นะส่วน Imagine เนี่ยผมว่า
เออ
คือนอกจากเนื้อเพลงที่เป็นกวีด้วยแล้วผมว่าคือ riff แบบตึงหนึ่งตึงตึงตึงหนึ่งหนึ่งของไอ้ก็เป็นแบบ
เออตรง
ตึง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 
โอ้โหใครไม่อยากเล่นตามอะครับ
ตรงนี้
อ่
ตรงนี้ก็
แล้วก็
า
เอาตายเหมือนกันครับใช่
เท่โดนดนตรี
จอร์จมาร์ตินเคยวิจารณ์การเขียนเมโลดี้ของจอห์นนะว่าเทียบกับพอลเนี่ยจอห์นสามารถใช้เมโลดี้ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะแต่พอจะแบบมีการกระโดดมากกว่า
ครับ แต่ในความเป็น Paul McCartney ในเส้นทางการเป็นศิลปินและนักดนตรีของเขาเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จสูงมากคนหนึ่งในโลกใบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ยศเซอร์ได้มายังไงครับ
ก็ควีนให้ครับเพราะว่าทำความดีงามให้วงการดนตรีแล้วก็การกุศลมามากมาย
ในความในความเป็นศิลปินของเขาเนี่ยถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยมันก็คือรางวัลสูงสุดละ
คงได้เป็นศิลปินแห่งชาติแน่นอน
ถ้าเกิดเราพูดถึงในความเป็น Paul McCartney ครับหมายถึงว่าในความโดดเด่นในตลอดชีวิตการทำงานของเขาซึ่งวันนี้เขายังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ข่าวลือเป็นแค่ข่าวลือนะครับแปดสิบสองปีแต่ผลงานถ้าเอาแบบความโดดเด่นภาพรวมของ Paul McCartney ครับผมถามที่พี่บันได้ไหม ในความเป็นศิลปินของเขาความโดดเด่นของเขามันคืออะไรจริงๆแล้ว
ความโดดเด่นก็คือความการพยุงอยู่ณถึงณวันนี้ ที่เขาไม่หยุดทำงานเลย
เออ
มีการคิดเพลงออกอัลบั้มอยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้จะไม่ไม่ไม่ได้โด่งดังแต่ว่ามีแฟนๆตามอยู่
ครับ อ่าฮะ เออเออ
เรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดอยู่ตลอดเวลาคือไม่เหมือนเหมือนสมัยหนุ่มๆครับ
ใช่ครับเห็นด้วยกับบันครับแล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ตกเทรนด์นะครับ เขาไม่ ยึดติดกับดนตรีเก่าๆของเขา
เหมือนเขาก็เป็นคนที่พยายามจะอัปเดต ตัวเองให้อยู่ในยุคสมัยปัจจุบันตลอดเวลา
ครับ
เออ
นั่นก็หมายหมายความว่าเขาหายใจเข้าออกเป็นดนตรีจริงๆครับสิ่งหนึ่งที่ที่ต้องชื่นชมคือเขาวินัยในการดูแลตัวเองในการสุขภาพที่เป็นคุณคุณปู่
เป็นมังสวิรัติ
อายุหกสิบกว่าแล้วแกยังมีพลังงานได้ขนาดนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาครับก็สมกับเป็นตำนานจริงๆยังไม่เลิกนะ
เขาน่าจะเป็น inspire เรื่องไหนได้บ้างในความเป็น Paul McCartney พี่เจมาในมุมมองพี่เจ
ผมว่าใน บรรดา The Beatles ทั้งสี่คนผมว่า Paul น่าจะมี มีความ nice ที่สุด
ใช่ครับ
ด้วยความหน้าหวานด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อ่าแล้วก็ เอ่อถ้าเกิด
nice ในที่นี้หมายถึงยังไงฮะมองโลกแง่ดี เป็นคน
บรรยากาศบุคลิกผมว่าเป็นคนที่ที่เรากล้าเข้าไปทักทายครับ
เขาเขาติดดินติดดิน
อ่าอ่า
ใช่ครับอืมผมว่าน่าจะสิ่งนี้ก็น่าจะเป็น เป็นตัวอย่างที่ดีครับแล้วก็
แล้วในเชิงของการทำงานหรือผลงานของเขาล่ะครับ
ผมว่า พลังในตัวเพลงของเขาเนี่ยผมว่าน่าจะ สะเทือนมาถึงคนทำเพลงแน่นอนอยู่แล้วคนที่ฟังแล้วก็อยากแต่งเพลงให้ได้แบบนี้ผมว่าก็ต้องมีครับ
ครับ
ให้ได้แบบเพราะขนาดนี้อะไรเงี้ยนะฮะ
พี่บันล่ะครับสำหรับพี่บันตัวเองตัว Paul McCartney เขาน่าจะเป็น inspire
พี่คิดว่าก็คงชีวิตพี่คงเหมือนพอๆฮะคือคิดว่าอยู่ไปถึงกี่ปีถึงเจ็ดสิบแปดสิบปีก็ก็จะทำเพลงไปเรื่อย
คือเขาเขาน่าจะเป็น inspire ในการที่ไม่ได้หยุดทำสิ่งที่เขารัก
ๆใช่ครับน่าชื่นชมมาก
พี่ฟอร์ด
คือลำพังเพลงสมัย Beatles ของเขาเนี่ย ถ้าถ้าเกิดคิดจะทำมาหากินโดยการออกไปทัวร์คอนเสิร์ตนี่มันก็ไม่รู้จบมันมันได้เรื่อยๆเขาก็เป็นแรงให้เราว่าโอ้ขนาดพี่เขายังไม่หยุดเลยแล้วเราจะหยุดได้ยังไง
เหตุผลที่ทำให้พอลกลายเป็นศิลปินระดับโลก
เขาไม่มีอะไรบ้างนะครับเขามีทุกอย่างเลย
จริง
อืม
ทั้งหน้าตาความ nice talent ในการแต่งเพลง
ความสุด
talent ในการเล่นดนตรีได้ทุกชิ้นต้องถามว่าไม่มีอะไรบ้าง
แบบ
แล้วในสำหรับตัวคุณหมอเองอะครับ ในความเป็น Paul McCartney เขาสร้างหรือเขาเป็นแบบอย่างหรือเป็นแรงบันดาลใจในมุมไหนบ้าง
ความติดดินความมีวินัยความคิดสร้างสรรค์มองโลกในแง่ดีได้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่ไม่ไม่ ไม่หยุดยั้งไอเดียไว้กับเรื่องเดียวอย่างเช่นอัลบั้ม Sergeant Pepper เนี่ยตอนนั้นเขาก็ยังคิดว่าที่เขาออกชุดนี้ขึ้นมาเพราะว่ารู้ว่า Beatles เบื่อตัวเองเต็มทนแล้วเลยตั้ง Alter Ego ขึ้นมาว่าทุกคนให้สมมุติตัวเองว่าเป็นวงของจ่าเปปเปอร์นะ
ครับ
ไม่ต้องคิดตัวเองเป็น Beatles ไม่อยากทำดนตรีแล้วก็ทำไปได้ ตอนนั้นก็เลยค่อยๆปลดล็อกทำให้ชุดนี้กลายเป็นอะไรที่หลุดพ้นจากดนตรีป๊อปทั่วไปก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งของความคิดนอกกรอบของพอ
เอ่อ ผมว่าถ้าเราเจาะกันเยอะๆเนี่ยไปแต่แต่ละอัลบั้มหรือในแต่ละผลงานผมว่ากี่วัน
ก็เรียกวันละอัลบั้มเลยล่ะ
เออ น่าจะน่าจะมีหลาย ๆ หลาย ๆ อีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าอย่างวันนี้เนี่ยข้อมูลตรงนี้ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ เรื่องราวแบบนี้สนุกมาก ขอบคุณคุณหมอมากครับ ขอบคุณพี่ฟอร์ดพี่มันแล้วก็พี่เจครับ นี่คือเรื่องราวของตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับเซอร์ Paul McCartney ครับผู้ที่ได้พิสูจน์ว่าพลังของดนตรีนั้นอยู่เหนือกาลเวลา ซึ่งนักผจญเพลงรีเพลย์กับตอนที่มีชื่อว่า Paul McCartney อัจฉริยะหรือจอมเผด็จการ ยังมีทั้งโชว์เพลง แล้วก็เรื่องราวที่อาจทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวตนของเขามากยิ่งขึ้นครับ คุณเข้าไปรับชมได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Thai PBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ